สวัสดีค่ะ ทีมงานหอบสารอ้อนต้นศิลป์ของอีหลาน้องเอ้ยนะใครจ้ากะจ้านี่แหละจ้า ป้าป้าสุปูสุคนสำบายดีบ่เจอกันกับอีหลามื้อนี้กะวันพฤหัสตอนเที่ยงเที่ยงจ้า
เนี่ยรองเท้าหลุดละเออเต้าหลุดละใส่เอาลูก มาเลยแล้ว ใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้า ใส่รองเท้าอันนั้นบ่แม่นหมวกเจ้าของลูก หมวกไผ่ผู้นี่เอาไปไว้คือเก่าแล้วเอาไปเก็บลูก หมวกลูกค้าเพิ่นลืมไว้เดี๋ยวเพิ่นมาเอา ค่ะบ่เล่นของเพิ่นดอกลูกเก็บขึ้นเนี่ยมันโลนึงเลยนะหนู เอาขึ้นแล้วค่ะเก่งมากๆเลย ใส่รองเท้าบัดนี้ใส่เกิบแล้ว ใส่เกิบค่ะ ใส่ดีๆเถอะลูก ให้แม่เอาวางใส่ให้ไหม อันนี้อ่ะ อืม ใส่
อาจี
ค่ะเอาใส่ดีๆลูกเออใส่ได้บ่เอา
เอา
เอา มันคือหลุดเนาะ เออมันคือหลุดเนาะ ไปบอกพ่อก่อนนี่ล่ะไปเลาะเล่นก่อนลูก บ๊ายบายพ่อเร็ว บ๊ายบายจุ๊บน้ำ ไอ้จุ๊บโอ้วางไว้ค่อยจุ๊บสิ ป้าบันนี่ป้า เอาของไปเก็บก่อนหนู อืมสะออกมาเบิดแนวใดอ่ะ
ป้าป้าเห็นอีหยังบ่นี่พอแต่ละออกมาแล้วว่าเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดแล้วบ้างเนี่ยป้ามันสวยมากๆเลย พอแต่ละออกมาลากระถอดเกิบเลนแลนกุนกุนเลยล่ะจ้า อีแม่ว่าให้ลาลองถอดรองเท้าสัมผัสพื้นหญ้าเบิงสัมผัสพื้นผิวเบิงมันเป็นจังได มันนุ่มบ่มันแข็งบ่ พอแต่ลาบ่ได้ใส่ถุงเท้าบ่ได้ใส่เกิบลาก็เป็นนักขี่กระเดียมเถอะเนาะมันก็เป็นนักขี่กระเดียมเด้ป้า อีแม่ว่าต้องรู้จักสัมผัส อันนี้ลาก็มาเหยียบพื้นคอนกรีตเบิ่งโอ้ยลา พอแต่ลาทดลองสัมผัส ผิวเบิ่งแล้วลาก็มาใส่เกิบคือเก่าหั่นละป้า มันก็นุ่มน้ำมันก็แข็งน้ำมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ ลากะคุ้มใส่เกิบพี่ละโอ้ย เกิบจังไหนซื้อมาผ้าลาคุบกบนอบันนอเกิบคู่นี้คือผ้าลาคุบกบนอ ลาเสียเอาเกิบคู่นี้ไปแลกไข่ขี้เกียจมากินซะบ่มันผ้าลาคุบกบนี่เหรอ
ไปเอาเกิบมาลูก เกิบมันพาหลุดติมันพาหลาล่มติลูกโอ้ยเบิ้งเบิ้งแม่ไปใส่ให้ไหมมั้งแม่ไปเปลี่ยนคู่ไม้ให้แล้วไปเอามาเร็วๆ อืมเก็บมาค่ะคนสวยเก็บมาลูก เอาวางลงบัดนี้แม่พาไปเปลี่ยนไม้ปะ
แม่ก็พาหลาไปเปลี่ยนเกิบจ้าก่อนหน้านั้นก็มีลูกค้าหาคนเพิ่นมากินข้าวกับมาเป็กอีแม่ก็ได้ไปซอยพ่อจัดสลัดไปจัดสปาเกตตีก็ไปเฮ็ดพิซซ่าก็เลยพาหลาออกมาเลาะไม่จ้ะข้างหลังนั่นก็เป็นสวนบักองุ่นที่ลาเคยพาไปนั่นล่ะจ้าสวนบักองุ่นเพื่อนบ้านนะจ้า ไม่ใช่สวนองุ่นหนูนะคะป้าป้า ลาออกมาแล้วลาก็มาเล่นคนเดียวทวนทวนเสยละจ้าบ่เงืดไผดอกแม่ เห็นหยังนั่นน่ะแม่ลาน่ะก็ถ่ายตั้งแต่วิดีโอเด้มันก็น่าลาสินั่งสวยๆให้แม่ถ่ายมันก็น่ะแม่ฟ้าวๆถ่ายรูปลาไว้ไว้ สวยบ่แม่ใสถ่ายรูปลาสวยบ่ให้ลาเบิ่งแน่ ร้านอาหารของลาอยู่นี่มีบริเวณกว้างบักคักได้ป้าก็เบิ่งแต่เดินจอดรถแน่อันบอน อันตึกสีน้ำตาลโตสีส้มๆนั่นก็เป็นห้องดนตรีของหมู่บ้านจ้าเพิ่นเอาไว้ทำมาซ้อม
มันสิล่มใส่ก้อนหินได้ลูกนาย ค่อยๆย่างนะโอ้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 แม่ว่านั่นเหรอ
อีแม่ลานี่ก็ย่านตะลาล่มได้ป้าจะให้ลาล่มจังได้ กะลาใหญ่เป็นสาวย่างเก่งเหรอแม่น้อ ก็เบิ่งนะพุ่นน่ะลาก็แล่นกุ้นกุ้นเลยแม่ก็ย่านตะลาล่มแม่เนาะเบิ่งแน่กันยังว่าลาใหญ่เป็นสาวแล้ว หลังจากที่ลาย่างจักวางจักข้าวแล้วแม่ก็พาหลามานั่งอยู่ห่มไม้หน้าร้านลาจ้า ใบไม้มันก็ออกหลายมันเขียวชอุ่มมันสวยมากๆมันเย็นมากๆเลยได้ป้าหน้าร้านนี่ลานั่นน่ะก็เบิ่งเนี่ยขนาดแดดเปรี้ยงๆแสงแดดบ่เล็ดลอดเลย ลาเนี่ยก็ลุกนั่งลุกนั่งอยู่นี่ล่ะแล้วเบิ่งเนี่ย ป้าเห็นบ่พุ่นน่ะต้นไม้ใบไม้หน้าร้านลานะมันเขียวชอุ่มพุ่มสวัยมันสวยมากๆเลยพุ่นน่ะพระอาทิตย์ก็สวย ลาก็นั่งอยู่นี่ล่ะลูกค้าเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่สามโต๊ะข้างในสองโต๊ะบักใหญ่ข้างนอกอีกโต๊ะหนึ่งจ้า ลาก็เที่ยวลุกนั่งลุกนั่งอยู่พ่อปานนี่ล่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็ดีคักได้ป้า ลานะคิดฮอดที่อันป้าป้าทีมงานหอบสาดสู้ผู้สุคนเด้อจ้าอยากให้มาปูสาดนั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้อยู่หน้าลานลานี่ละเบิ่งแน่มันห่มดีมากๆเลยเด้อป้า ผู้น่ะป้าเต็มลานั่นนะมากบ่น้อแบบนี้นั่งแป๊กจักหน่อยก็สิมีฟุตบาฟุตบอลออกมาซ้อมบอลเตะบอลบัมบัมเหมือนตัวที่ถือใจป้าเต็มค่ะค่ะล่ะก้อนเมฆก้อนนั้นมันก็สวยแท้เนาะมันสวยมากๆเลยเนาะแล้วเบิ่งเนี่ยโอ้ยมันสวยพุ่นน่ะพ่อลาน่ะออกมาเสิร์ฟอีพ่อลาน่ะเก่งคักเด้เฮ็ดเวียกทวนทวนเลยลาสิเลียนไปซอยพ่อกันนะ ลาน่ะว่าสิไปซอยพ่อแต่อีพ่อว่าบ่ให้ไปอีแม่ก็เลยพาลาออกมาเล่นไหมพูดน่ะลาสิแล่นไปเอาก้อนเมฆก้อนนั่นถ้ามันจะมางามแท้นอลาสิแล่นหันหันกันนะ ลากินบักพริกเผ็ดๆลาก็สิแล่นหันหันอีแม่เว้าให้ลาฟังว่าถ้าผู้ใดกินเผ็ดๆแล้วสิแล่นหันหันพุ่นน่ะลาก็สิแล่นไปเอาก้อนเมฆก้อนนั่นก้อนป่าว่ามันสวยบ่พุ่นน่ะท้องฟ้าวันนี้มันสวยมากๆเลยจ้า ก้อนเมฆก็สวยมากๆเลยเนาะป้าเนาะ
หยิบเอาของเล่นมานำ <laughs> ลุกขึ้นคนเก่งลุกขึ้นลูก ลี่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 แลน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  บ่ไปดอกลูกบ่ไปดอก
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
หลังจากที่ลาเลาะเมื่อยละลาก็มาอนอัวกับพ่อจ้า
ตึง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 เจาะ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 ตึงตึงหาขอเสียงหน่อยตึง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  ตึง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  ชิงชิงป้องป้องชิงชิงชิงป้องป้องชิงปลงปลงปลงป้องชิง เอาเต้นอาหารแล้ว เต้นอาหารชิงชิงชิงป้องป้องชิงชิงชิงป้องป้องชิงปลงปลงปลงป้องชิง ไปพอแล้วไปนอนไปนี่ปะ
จากที่ลาไปเลาะมามวนแล้วแล้วลาก็มานอนละจ้า
มาค่ะ หลังจากที่ลูกสาวหลานอนแล้ว อีแม่ก็ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็เฮ็ดแนวกินล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ต้มปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งใส่ขิงข่าตะไคร้ใบบักกูดใส่บักพริกหน่วยใส่ลูกโดดนี่ล่ะค่ะ น้ำปลาผงชูรสนัวๆปลาแดกนัวๆค่ะ ลวกดอกฟันสิงโตใส่กินกับแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ดอกฟันสิงโตเพิ่นก็สิรสชาติขมอำลำคือดอกแคนาล่ะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน คลิปนี้ อี พี นี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจอีหลีค่ะ ขอบคุณทีมงานหอบสาดโอนโตนสินที่หอบสาดแลนตามกลกันมาตั้งแต่บ่ทันได้มีช่องจนเท่าปานนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณจากใจอีหลีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนก็สิฟ้าวกินก่อนค่ะซ้ำลูกสาวหลาบ่ทันได้ตื่น ถ้าตื่นมาแล้วก็สิมาญาดแม่เฮ็ดคลิปค่ะ